นี่เป็นสภาพแปลงปลูกพืชผักของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักร์พันธุ์เพ็ญศิริที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ ปกติการปลูกพืชผักมักจะเน้นกินผล แต่ศูนย์แห่งนี้เน้นการเก็บเมล็ดพันธุ์ อย่างแปลงที่เห็นนี้เป็นแปลงปลูกกระเจี๊ยบเขียว และจะปล่อยให้ฝักแก่เต็มที่ จากนั้นก็จะดำเนินการเก็บเมล็ด เช่นเดียวกับแปลงพริกต้นงามผลงาม ก็จะปลูกเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์เช่นกัน ที่ศูนย์แห่งนี้จัดตั้งขึ้นโดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง มีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงพัฒนาพันธุ์พืช ให้เกษตรกรมีพันธุ์พืชสายพันธุ์ดี ทนต่อโรคแมลงและได้ผลผลิตที่ดี การใช้ถุงสีเหลืองเคลือบน้ำมันเป็นตัวอย่างการผลิตพืชผักเพื่อลดการใช้สารเคมี เนื่องจากแมลงส่วนใหญ่จะตอบสนองต่อสีเหลืองและบินมาติดกับ ส่วนพลาสติกคลุมดินเป็นเทคนิคการปลูกพืชที่ต้องการควบคุมความชื้นและลดปัญหาวัชพืช พืชผักส่วนใหญ่ของศูนย์แห่งนี้จะเป็นพืชผักสวนครัวที่ใช้บริโภคภายในครัวเรือน ทั้งกระเพราพริก มะเขือ ถั่วพู ส่วนต้นเล็กๆที่เห็นนี้คือหน่อไม้ฝรั่ง นอกจากนี้ข้างๆแปลงยังปลูกตะลิงปลิงที่ให้รสเปรี้ยวคล้ายมะยมมะดัน นำมาใช้แทนช่วงมะนาวแพง บรรยากาศเกษตรกรรมภายใต้อากาศดีๆอย่างนี้ ที่นี่จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทางคุณนพรัตน์เมธาวีกุลชัย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน หรือ ทีเซป มองว่ามีศักยภาพในการท่องเที่ยวแบบหมู่คณะ เสริมจากการจัดสัมมนาหรือจัดประชุม ที่ทาง ทีเซป ได้ดำเนินโครงการลัดฟ้าประชุมเมืองไทย อิ่มใจตามรอยพระราชดำริ โดยร่วมมือกับพันธมิตรอย่างสายการบินไทย บางกอกแอร์เวย์ แอร์เอเชีย นกแอร์ ไทยสมาย และมูลนิธิปิดทองหลังพระค่ะ เติมศักดิ์ชยการถ่ายภาพ สวรักษ์สอดกว้านข่าวมติชนทีวีรายงาน